ครูนันมาแล้วจ้า ครูนันมาแล้วจ้า เมนูวันนี้เด้อ คุณครูจะมาต้มจืดหมูสามชั้นนะคะ ใส่อะไรคะนี่ ใส่กุ้งแห้งนะคะ ใส่หัวไชเท้า ใส่ตำลึงนะคะ นะคะ คุณครูก็ต้มน้ำให้เดือดๆนานๆก่อน แล้วครูก็เอาใส่กระเทียมลงไป แล้วคุณครูก็หมักหมูไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่หมักหมูไว้ชั่วโมงหนึ่งค่ะ แล้วคุณครูก็ พอน้ำเดือดใส่กระเทียมลงไปแล้วใช่ไหม คุณครูก็เอาหมูลงนะคะ เอาหมูลงเสร็จแล้วคุณครูก็หลายก้อแล้วนะคะ คุณครูนันก็ ขนาดเป็นคุณครูก็ยังไม่ค่อยเก่งในการพูด <laughs> แต่ว่าพวกเราก็เก่งทุกคนเลยค่ะ มาพูดในกล้องได้ใช่ไหมคะ แล้วคุณครูนันก็เอาหัวไชเท้าลง หัวไชเท้าลงนะคะ พอหัวไชเท้าเดือดสักหน่อยคุณครูก็เอากุ้งแห้งลงนะคะ กุ้งแห้งคุณครูช่วยซื้อแม่ค้าที่ทะเลมานะคะ ตอนช่วงโควิดซื้อมาเยอะเลยค่ะ คุณครูก็เลยโอ๊ยเอามาใช้หน่อยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แล้วทีนี้คุณครูก็เอาตำลึงที่บ้านครูมาใส่ด้วยนะคะ เนี่ยมีตำลึงด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ต้มจืดหมูสามชั้นนะคะ ใส่หัวไชเท้า ใส่ตำลึง ใส่กุ้งแห้งนะคะเนี่ยท่านผู้ชมค่ะ หอมเลยค่ะ คุณครูนันใส่กระเทียมด้วยนะคะ เพราะว่าคุณนันช่วยเขาซื้อกระเทียมมาเยอะ เขามาขายหน้าบ้านครูนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ สีเขียวมีคลอโรฟิลล์นะคะ คลอโรฟิลล์ก็จะทำให้เราผิวพรรณสวยงาม ใส่เลยค่ะ สีเขียว บ้านครูนันมีตำลึงเยอะ ครูนันก็เลยเก็บมาใส่นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ ต้มจืดหมูสามชั้นใส่หัวไชเท้าครูนันเป็นตาแซ่บปะคะ เป็นตาแซ่บปะ เอาไปใกล้กล้องแล้วมันก็สิระเบิดเนาะค่ะเนาะ นะคะ ไปกินกับไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวก็อร่อยๆร้อนๆนะคะ เมนูครูมื้อนี้มากินเด้อค่ะเด้อ มากินนำครูเด้อ ต้มจืดหมูสามชั้นใส่กุ้งแห้ง ใส่หัวไชเท้า ใส่ตำลึงนะคะ ตำลึงมีคลอโรฟิลล์นะคะ อย่าลืมนะคะ คลอโรฟิลล์เรายังกินเลยนะคะ น้ำคลอโรฟิลล์นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ สีเขียว คุณครูเก็บในบ้านครูนี่แหละค่ะ ตำลึงค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมคะ เอา พุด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 แล้วค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เห็นไหมคะ ต้มจืดหมูสามชั้น ใส่หัวไชเท้า ใส่ตำลึง ใส่กุ้งแห้ง มากินนำครูเด้อล่ะเด้อ มากินนำครูเด้อ แซ่บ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 ค่ะ ก่อนจะกินบีบมะนาวให้แซ่บด้วยค่ะเด้อ บีบมะนาวนี่แซ่บเวอร์เลยค่ะ บีบมะนาวใส่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ มาเด้อ มากินนำครูเด้อ แซ่บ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 ค่ะ จุ๊บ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  I love you I love you ตักอันนี้ออกก่อน ฟองมันออกก่อน โอเคค่ะ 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 เห็นบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ love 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 เพื่อนในยูทูบมีแต่น่ารักน่ารัก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกรอบนะคะ จุ๊บจุ๊บค่ะ